อีกขอจะฝึกอีก โอ้ ก่อนจับขึ้นต่อขึ้นทุกคนเลยเข้าไหนก็ได้ เนี่ยตรงนี้กดครับ อันนี้กดถ้าครูกดนี่หักเลย โอ้โหเรียบร้อยเลยเป็นเข้าไปตัวไปแย่งตัว ไหม ขาดหมดไอ้ ตัวอยู่ไหมแขนตึงอยู่ครับ มันกดเนี่ยกดที่ออกไปถ้าท่านมีท่าครูเนี่ยข้อคอมันลงนี้ออกนะนะ จะเร็วใช่ไหมแต่ถ้ามีท่าครูปั๊บเนี่ยมันจะถูกเปิดไปเลยงัดทะลุอย่างเงี้ยพวกมันเข้าท่านี้การขึ้นไปเบาอยู่เลย เราจะกลายถ้าเกิดมันทำไม่ดีถ้าไปเข้าท่าเมื่อกี้อ่ะ แค่มือปั๊บก็จะยิกปั๊บเสร็จเลยแต่พอปั๊บจะหนีบคอหนีบแขนเรามีวิธีปากเนี่ยเรื่องฝึกนี่แหละมันจะเปิดกันหมดเลยทางรถเนี่ยเราสามารถเลื่อนแบบตีตีปั๊บเราเลื่อนเปลี่ยนเป็นจากนี้ที่เราเปลี่ยนปั๊บขานี่ไปก็เนี่ยหลังจะเปลี่ยนทันทีปั๊บนะ เข้าปั๊บเราพลิกตัวนี่อยู่ตัวขึ้นท่านี้ เนี่ย คือการหักข้อด้วยการหน้าผากคือไปหักหักนะเราไม่อยู่แล้วเราหักให้เราหักออกเลยเราหักที่คอได้ ตลอดตัว นะไม่ต้องกลัวอันนี้หรือว่าแม้แต่พวกเราเองที่หามาที่มามันทุกมันได้ทุกขั้นตอนนะ ถ้าเข้าเราไปได้ตลอดตัวเรา ทั้งตัวเรา งั้นเราคิดว่าเราเนี่ยคือ เราไม่เราบิดไม่ได้นะบิด ไม่อยู่แข็งแรงนะ ไม่เด็กแข็งแรงเนี่ยศอกเนี่ยใช้ได้แต่กดแต่ที่อยู่เราเนี่ยกดศอกแล้วอย่างเงี้ยเจ็บเรา มันจะไม่ได้ ทางเรางานได้แรงตรงเนี้ยแรงมากๆเนี่ยแรงอยู่นะ แรงงัดผสมไม่ใช่เงี้ยนิ่งเดียวพุ่งไม่ได้ แรงที่เราฝึกเนี้ยมันเป็นแรงงัดเห็นไหมอันนี้งัดเป็นงัดลง ถ้าสามเป็นเปลี่ยนลงหลังได้ นะเราลอง แต่มุมเล็กจะจับเอาหมดเนี่ย ก็6 7 8 9 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 2
ไป ลงซ้าย 4 8 6 7 8 9 9 1 2
Oh, kru praeng Muay Chaiya ครูแปรง
เขา2 เมตรผมจะอุ้มทำไงผมไม่ได้ผมก็เขาล้มด้วยตัวเอง
เขาอาจจะ
ขึ้นอยู่กับเขายอมตัวเอง
ที่ไม่อยากให้
เอายังนี่ลงนี่ลบเขาลบให้อย่างนี้เหรอผมเข้าเหมือนเดิม เด็กนะ เขาจะล็อกทันที ถ้าจะอะไรก็ต้องกิน เอาได้ด้วย เดี๋ยวนี่แล้วอย่างนี้แหละนะใช่ครับปุ๊บหมดลายอ๋อ นะ ใช่สอง